ดีค่ะ วันนี้บอสและซ้อ AB นะคะ ได้มาแจกทิปเล็กๆ น้อยๆ เพื่อเป็นกำลังใจน้องๆ ในทีมแดนเซอร์ในวันนี้ในการฝึกซ้อมด้วยค่ะ
พอมีงานแบบนี้เข้ามา มันก็เหมือนกับว่าเวลาซ้อมเราก็ยิ่งจะน้อยลง วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วครับ แสดงว่าเรามาอยู่ที่นี่ 23 วันแล้ว พัฒนาขึ้นหรือเปล่า บ่แม่นซ้อมย่ำอยู่หม่องเก่าเด้ครับ คือซ้อมแต่ละมื้อ แต่ละคนต้องเช็คตัวเองว่าวันนี้เราดีกว่าเมื่อวานไหม ถ้าดีกว่าเมื่อวานก็ถือว่าโอเค เรารีบทำเวลา ปีนี้เป็นปีที่เรื่องเวลานะลงทุนน้อยสุดสำหรับเรื่องเวลา แต่เรื่องทุนทรัพย์เป็นปีที่ลงทุนเยอะสุด มีโชว์ใหญ่เราก็มีการ คือชุดเต้นบางเพลงใส่งบเป็นล้านอยู่เนี่ย แค่เพลงเดียวอะ เพื่อที่จะยกระดับพวกเราให้มีความมาตรฐาน ก็แข่งกับมาตรฐานของตัวเองที่เราก็ทำดีกันมาทุกปี ถ้าเฮาเฮ็ดบ่ดีเฮาก็บ่มีงาน แล้วทีนี้คือพอเวลาซ้อมมันน้อยลงเนี่ย เฮาก็หังยิ่งต้องเมื่อย ต้องอดทน ต้องสู้ ตอนนี้ก็คงไม่มีใครคิดจะถอยแล้วใช่ไหมครับ ลงทุนมาเยอะแล้ว แม่นบ่ เราเหนื่อยมาเยอะแล้ว ให้ได้เก็บเงินเก็บทองได้หาเงิน ช่วงนี้เราอาจจะเหนื่อย แล้วก็อาจจะบ่ได้มีกำลังใจ เพราะว่ามันไม่มีรายได้เข้ามือ แต่เราก็ต้องมองอนาคตข้างหน้าว่าวงเฮามีงานอยู่ มีเงินที่สิให้พวกเฮาอยู่นะครับ เราก็มองไปถึงตรงนั้นนะฮะ ตรงนี้เราก็อดทนนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไร พี่แอนกับพี่บอยก็ไปออกงานคอนเสิร์ต ก็ได้มาซัพพอร์ตเรื่องอาหารการกิน เรื่องอุปโภคบริโภค จังน้ำมาแล้วแม่นบ่ เออ มาแล้ว สองมื้อน้ำบ่มาบางหันก็ต้องขอบคุณนัด แล้วก็ทีมงานช่างท็อปที่เพิ่นไปขนน้ำมาให้เฮาอาบนะครับ นี่แหละ มันพอเวลามีปัญหา ถ้าทุกคนช่วยกันเนี่ย มันก็ผ่านพ้นไปได้ มันบ่มีหยังสิมาต้านทานกำลังคนดอก รถ 10 ล้อล่ม ปีนั้นจ้างรถแมคโครมา เอารถแมคโครมาดึงขึ้นบ่ขึ้น บัดปีนี้เลยใส่แฮงหางเครื่องหมดทุกคน แล้วก็นักดนตรีคอนวอย 100 กว่าคนนี่ ยกรถ 10 ล้อขึ้นแม่ อันนี้คือเรื่องจริง ขนาดเอาแมคโครมา เขาเอาชั่วโมงละ 4-5 พัน เป็นชั่วโมงบ่ขึ้น บัดนี้ขอแฮง จำได้ไหม ใครที่มาอยู่ปีแรกปีสองจำได้ไหม เฮาเนี่ย ไปยก ซอยยกกัน ซอยยกรถ 10 ล้อขึ้นสวย สามัคคีเท่านั้นแก่พวกเฮา แล้วก็ให้อยู่อย่างแบบ ความอยู่แบบมีความสุข ให้พลังบวกซึ่งกันและกันนะครับ เราก็ยังเหนื่อยเลย ถูกไหมครับ อันนี้เรามาแสวงหาความเจริญ เราก็ต้องลงทุนหน่อย ที่สำคัญการลงทุนที่มีมูลค่าประเมินบ่ได้เลยคือจิตใจ ฝึกจิตใจให้อดทนกับทุกๆ อย่าง มันเป็นการลงทุน ถ้าผู้ใดมีความอดทน มีความคิด มีทัศนคติที่ดีอะ เรื่องพวกนี้มันซื้อขายกันไม่ได้เลย ถ้าใครคิดดี ทัศนคติดี มีความอดทนอะ บ่มีมื้ออดนะครับ วันนี้พี่แอนพี่บอยก็ไปคอนเสิร์ตมา ก็จะไปยาวๆ อยู่หลายวันนะครับ แต่ว่าแบบช่วงนี้คือพี่ก็สิได้มาอยู่ตลอดแล้ว ช่วงกันยาก็จะมีพี่แอนแบบลุยเดี่ยว ได้มาก็มาซื้อข้าว ซื้อปลาอาหาร ซื้อชุด ซื้อผ้า แล้วก็มื้อนี้มีเล็กๆ น้อยๆ มันอาจจะแค่นิดเดียวสำหรับทุกคน แต่มันก็ตั้งใจที่จะแบ่งปันเพื่อเติมกำลังใจให้กันนะครับ เอาพี่แอนคุยต่อ
เอา พูดอะไร
ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ อันนี้ก็เป็นรางวัลน้ำใจที่เราตั้งใจที่จะมามอบให้ทุกๆ คนนะคะ
เอาอรดีแบนด์กลับมาเดี๋ยวนี้ ขึ้นไปเต้นนำก่อน มาครูฝึกมาหลาย เดี๋ยวตั้งทีมได้ทีมหนึ่งหมดเลย
ผู้หญิงก่อนลูก เรียงแถวมาเลยลูก
ออกไปทางพุ้นเลยลูก ออกไปทางพุ้นเลย มันจะ
<laughs>
เอา เดี๋ยวมาแจกอีก เดี๋ยวมาแจกอีก
ขึ้นไปต่อแถว คุณครูขึ้นไปต่อแถว
ปีนี้เด็กเยอะนะครับ คุณผู้ชมทุกคนครับ ก็ขอบคุณบ้าน AB ขอบคุณทุกๆ บ้านนะครับ แล้วก็แฟนคลับของน้องๆ ศิลปินของพระเอกนางเอก ทุกๆ คนที่ระดมเลี้ยงน้ำทุกวันเลย ผมดีใจแฮง คือผมไม่ได้อยู่ บางทีก็มีคอนเสิร์ตอยู่ต่างจังหวัดไกลไป
อ่ะ ต่อมา ผู้หญิงขึ้นค่ะ
เอาแม่ เอานำแม่
จุ๊บ จุ๊บ จุ๊บก่อน จุ๊บก่อน
จุ๊บ จุ๊บปูก่อน
ลิงกระจับมือสิ ไปเที่ยวกับเกรงใจลูกน้อง ได้โอนเงินให้ลูกน้องไว้
ต่อไปเพลงอะไรครับครู
ว่าสาวเล่าครับ
โอ้โห
อะไรนะครู
โอเค เสร็จภารกิจของพวกเราแล้วนะครับ เนี่ย เสร็จภารกิจแล้วครับ มื้อนี้ได้หลายอย่างครับ ไปทั้งเคลียร์งานโรงแรม ก็ซื้อของเข้าเรียบร้อยครบทุกอย่าง